สวัสดีค่ะ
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 วันนี้มาที่วิกกี้ทำอะไรกับคุณหมอไปบ้างคะ
วันนี้ทำท่านจริงๆก็คือตัดลดขนาดหนังหน้าผากกอโหนกคิ้วดึงหนังตาตัดกรามแล้วก็
เออ
ใส่เสริมหน้าผากปูนซีเมนต์ค่ะ
เออ อันนี้ 26 วันแล้วใช่ไหมคะหลังผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่ออกมา
หลังผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจค่ะรู้สึกว่าโอเครู้สึกหน้าละมุนเปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะมากค่ะ
หน้าละมุนหน้าผากเป็นยังไงจากที่กว้างๆนะคะ
ดูภาพตัวอย่าง
ว้าย
นี่
<laughs> โอ้ดูไม่ได้เลย
นะคะก่อนผ่าใช่
พี่วิกกี้หันดู
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงนะ
ก็ดูละมุนขึ้นนะคะแล้วก็ดูตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรง
ตรงโหนกคิ้วใช่ไหม
ตากว้างขึ้นแล้วก็โหนกหน้าผากตรงนี้ก็คือลดลงแล้วก็ตรงนี้คือเสริมขึ้นก็ดูละมุนขึ้น
ใช่ผากแคบลงแล้วเสริมมาหน้าละมุนหน้าดูเด็กขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีเสริมนะคะเห็นโหนกคิ้วจะชัดนิดนึง
อ่าฮะ โหนกคิ้วใหญ่ม่าก
ใช
เดี๋ยวพี่วิกกี้หันหน้ามานิดนึงจะได้เปรียบเทียบกันได้ดูกันว่าเปลี่ยนแปลงกันยังไง
ค่ะ อือฮึ
หนูคิ้วหายไปแล้วหน้าผากดูมีมิติขึ้นแบบ
เออ
ค่ะ
หน้าดูหวานขึ้นมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวมีโปรแกรมถัดไปใช่ไหมคะพี่วิกกี้
อือฮึ โปรแกรมถัดไปก็คือทำจมูกค่ะ
ไปทำจมูกพรุ่งนี้ไม่ใช่
ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
ตรงนี้
ถ้าคุณหมอว่าง
แล้วหลังทำนี่เจ็บไหมคะพี่วิกกี้
รอวีคหนึ่งก็โอเคขึ้นค่ะก็คือทำตามที่หมอแนะนำให้ทานยาให้ครบแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเบาๆเพื่อให้แบบแผลสมานมากขึ้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะหลังจากทำจมูกว่าจะเป็นยังไงนะคะขอบคุณพี่วิกกี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ